สวัสดีตอนเช้าครับ ทุกท่านที่ติดตามครับวันนี้ก็ ผ่านไป 3 วันต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมพ่น ปุ๋ยทางใบชุด เร่งใบให้แก่ไปนะครับ วันนี้ก็ วันที่ 17 เมื่อวานวันหวยออก <laughs> นะฮะพ่นตั้งแต่ 14 15 16 3 วันเต็มนะครับ วันนี้ก็คราวที่ 4 ก็มาดู สถานการณ์จะเห็นว่าเดี๋ยวถอยหลังให้ดูก่อน ภาพรวมของต้นนี้นะครับเห็นไหมโอเค ใบเขาเริ่มอวบขึ้น นะครับเนื่องจากได้ปุ๋ยได้อะไรไป ฝั่งนี้ก็อวบนะครับ จะเห็นว่าใบ อ่อน ที่อยู่ในช่วง หลังของการเพสลาดเนี่ยเริ่มเขียวแล้วครับ เริ่มเข้มขึ้นมาละ3 วันนะครับ3 วัน ดูความแข็งแรงของใต้ใบ นะครับ ถ้าทุเรียน แข็งแรง นะครับต้นแข็งแรงเนี่ยใต้ใบก็จะออกสีแบบออกน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ เห็นไหมครับเนี่ยออกสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ ให้สังเกตที่บ้านท่านเลยถ้าวันไหนแบบ น้ำเหมาะสม ความชื้นอุณหภูมิปุ๋ยเหมาะสมเนี่ย ช่วงสักสายๆบ่ายๆเนี่ยมองไปในสวนทุเรียนมันจะออกแบบสีม่วงๆเลยนะลักษณะเนี่ยคือมองใต้ใบมันจะสวย นะครับ อันนี้คือ 3 วันนะครับ ผมมาอัปเดตให้ดูก่อน นี่เลยนะครับยอดก็ แข็งแรงดี ลำต้น โอเคเลย นะครับ ไปดูต้นนี้ เช่นเดียวกัน ต้นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโตช้ากว่าเขาหน่อย เนื่องจากว่ามัน อยู่ใกล้ต้นมะม่วงนะครับ มันมีต้นมะม่วงเนี่ยหนึ่งคอยบังแสงแดดคอย บดบังมันอยู่ เดี๋ยวให้มะม่วงต้นเนี้ย ลูกมันแก่หมดผมก็จะค่อยๆตัดกิ่งออกนะครับหนึ่งมันใกล้ต้นไม้ทุเรียนไม่ชอบแสงที่มันบดบังมากนะครับ ใกล้ต้นไม้แย่งอากาศแย่งกันพวกเนี้ย นะครับบดบังกันก็ไม่ดีนะครับแต่ก็ทำยอดทำอะไรมาดีนะครับหนุนยอด ดูแข็งแรงดี ใบ โอเคยอดนะครับ ต้นนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยๆแพนกล้องมา เช่นเดียวกันต้นนี้นะครับก็ เริ่มเขียวเข้มแล้วล่ะ ใบเริ่ม กระบวนการสร้างคลอโรฟิลล์สร้างสีเขียว เริ่มดีขึ้นแล้วครับเริ่มเห็นชัดเจนแล้วว่ามันมีความ เปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้น ที่แน่ๆนะครับใต้ใบจะเป็นดอกสี น้ำตาลแบบนี้เลย เขียวเข้มแข็งแรง นี่ครับ คนปลูกทุเรียนก็อยากให้ทุเรียนของตัวเองประสบความสำเร็จสวยงามทั้งนั้นแหละครับก็ยินดีนะครับใครมีอะไรก็มาแบ่งปันกัน นะครับแต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคแต่ละภูมิประเทศเนี่ย การดูแลทุเรียนจะแตกต่างกัน นะครับใครมีเทคนิคดีๆก็ คอมเมนต์นะครับเอามาแชร์ให้เพื่อนๆที่ติดตามเนี่ยได้รับชมกัน นะครับแบ่งปันกันอยากให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับถ้าวันนี้เราปลูกทุเรียนแล้วประสบความสำเร็จอยู่คนเดียวนะครับบอกเพื่อนไม่ได้มันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรนะครับไหนๆก็อยากให้มันขายได้อยากจะรวยก็ให้มันรวยด้วยกันทุกคนนะครับจะได้มีทุเรียนอะไรขายกัน ตอนนี้ก็เริ่มนะครับแข็งแรงดี โอเคนะครับนี่นะฮะเริ่มใบเริ่มอวบแล้วครับเมื่อวานนี้ ตอนที่ผมถ่ายทำเนี่ยจะเห็นว่าใบยัง ไม่เท่าไหร่นะครับ พอได้ปุ๋ยไป3วันนะครับจะเห็นว่าใบเริ่มแข็งละ ป๊อปเริ่มแข็งนะครับพอใบชุดนี้แก่ปุ๊บนะครับผมคิดว่า ไม่น่าจะเกินอีกประมาณสัก2อาทิตย์ นะครับก็น่าจะ สามารถทำยอด ในรุ่นถัดไปได้ นะครับในรุ่นถัดไปได้นะฮะ นี่ครับ นะครับผมต้องใช้ คลิปนี้ นะครับขออนุญาตใช้ต้นทุเรียนโซนหลังบ้านนะครับในการถ่ายทำเนื่องจากว่า มันเป็นต้นพันธุ์ที่ผมปลูก ไว้1ลักษณะต้นพันธุ์ที่แบบ มันโตเท่ากันนะครับผมเอามาปลูกเวลามันปลูกปุ๊บมันก็เลยให้ต้นที่ลักษณะคล้ายใกล้เคียงกันมันโตเท่ากันแต่บริเวณโซนหน้าบ้านเนี่ย มันสวยนะครับ แต่ปัญหาคือว่าผมเอาต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างมาปลูกนะครับ เพราะว่าผมปลูกในเรื่องของการศึกษาต้นใหญ่มันก็สวยในลักษณะของต้นใหญ่ต้นเล็กที่ปลูกมาใหม่มันก็สวยในลักษณะของต้นเล็ก ก็เลยตัดปัญหาเอาเป็นว่าอ่ะถ่ายให้ดู เฉพาะต้นที่มันลักษณะมันไซส์ใกล้เคียงกันก็แล้วกันส่วน เดี๋ยวไอ้หน้าบ้านไซส์เล็กๆใหญ่ๆตรงนั้นนะครับเดี๋ยวจะถ่ายดูให้ดูวันหลังนะฮะ ถ่ายดูให้หลังผมเป็นคนพูดตรงๆนะครับไม่หลอกนะครับไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาหลอกกัน นะครับ ฉะนั้นก็อะไรที่มันใช่มันดีก็จะ โอเคนะครับนี่นะ เริ่มนะครับจะเห็นว่าใบเขาเริ่ม สร้างสีเขียวแล้วนะฮะแมกนีเซียมกับเหล็ก ทำงานแล้วนะครับใส่ธาตุอาหารเข้าไปนะครับธาตุอาหาร หรือว่าปุ๋ยคือพืชคือสิ่งที่พืชต้องการนะครับใครมีปุ๋ยดีมีอะไรยาดีฉีดพ่นเข้าไปอัดเข้าไป นะครับในความเหมาะสมนะครับให้เขาได้เจริญเติบโต นะครับปลูกทุเรียนเราก็ต้องการที่จะเก็บผลผลิตภายใน3 ปี 4 ปีนะครับถ้าเป็นไปได้ปี 2 ปีก็อยากเก็บผลผลิตเลยก็ว่างั้น แต่ถ้ามันไปไม่ได้ก็ต้องลุ้นอัดกันนะครับ ให้มันได้สามารถผลผลิตดีๆ3 ปี 5 ปีได้เก็บผลผลิตกันอยู่ประมาณนี้นะครับใบยังอวบอยู่นะยังไม่แข็ง นะครับน่าจะสัก 2-3 วันก็น่าจะ ต้นน่าจะอวบแข็งขึ้นมากกว่านี้นะครับนี่แหละครับ ความสมบูรณ์แข็งแรงของเขาไปดูอีกต้นหนึ่ง นี่ครับ จะเห็นว่าถ้าใบแก่จัดนะเห็นไหมใบแก่เนี่ยใบพอใบมันแก่ นี่ครับใบแก่แล้วอันนี้ต้นนี้เขาว่าใบแข็งแรงแก่แล้ว นะครับ แก่แล้วเขาก็จะทำยอดใหม่ เห็นไหมพอใบแก่ต้นลำต้นทรงมันได้แบบนี้ นี่ครับนี่ครับ ทุเรียนก็จะสร้างยอดใหม่ เห็นไหมฮะ นี่นะครับเป็นยอด เขาทำยอดแล้วครับเห็นยอดแล้ว มันเป็นธรรมชาตินะครับทุเรียนในสวนเนี่ย มันจะค่อนข้างจะแตกยอดไม่พร้อมกันสักเท่าไหร่หรอก นั่นเป็นเพราะว่า หนึ่งนะครับอาจจะปลูก ในระยะเวลาที่ไม่พร้อมกันนะครับ สอง เอาต้นพันธุ์ที่มีขนาดไม่เท่ากันมาปลูกอันนี้ก็จะวงรอบของการแตก ยอดนะครับมันก็จะไม่เท่ากันส่วนไหนที่เอาต้นที่มีลักษณะใกล้เคียงกันมาปลูกเนี่ยมันก็จะโตใกล้เคียงกัน วิธีการคือค่อยๆปรับนะครับปรับนั่นหมายความว่าต้นไหนที่ใบแก่กระตุ้นให้มันแตก นะครับ ต้นไหนที่ใบมันแก่ปุ๊บเนี่ยกระตุ้นให้มันแตกเพื่อให้มันไล่ทันให้วงรอบมันค่อยๆไล่ทันค่อยๆไล่ให้มันไล่ทันนะครับไล่ทัน ต้นไหนที่มันยังใบ เพิ่งจะอยู่ในช่วงของการเพสลัดนะการที่มันยังไม่พร้อมที่จะทันเพื่อนเขาอะไรแบบนี้บางครั้งเราก็ต้องเบรก คำว่าเบรกคืออย่าเพิ่งใส่ปุ๋ย รอก่อน เช่นตัวเนี้ย นะครับเจ้าต้นเนี้ยปุ๊บ มันอยู่ในช่วงของใบอ่อนนะครับ สังเกตดูนะครับว่ามันยังไม่ต้องเร่งมันเพื่ออะไรครับเพื่อรอให้ใบแก่จัดๆก่อน นะครับใบรอให้ใบแก่จัดๆแล้วรอให้ต้นอื่นเนี่ย พัฒนาการมา ใบให้มันแก่ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันนะพยายามปรับมา สักช่วง2 ใบ 2-3 รอบใบมันก็จะใกล้กันเข้ามาเรื่อยใกล้กันเข้ามาเรื่อยปรับให้มันใกล้เคียงกันพอใกล้เคียงกันทีนี้เราก็ ให้ทางใบให้ทางดินในช่วงที่ พร้อมๆกันปุ๊บเนี่ยอัตราการแตกของ รอบใบชุดใหม่เนี่ย มันก็จะมานะครับใกล้เคียงกันทีนี้ก็ง่ายต่อการดูแลบำรุงรักษานะครับหมายความว่าถ้าเราสามารถปรับรอบใบได้ทั้ง สวนปุ๊บเนี่ยเวลามันแตกใบอ่อนมันจะแตกพร้อมกันปุ๊บนะครับใส่ปุ๋ยก็ง่าย นะครับฉีดพ่นยาฆ่าแมลงฮอร์โมนอะไรต่างๆก็จะเป็นที่ สะดวกนะครับนี่นะฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะอัดคลิปแบบนี้ ได้ถึง9นาที10นาทีนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับรับชมกันไปนะครับนี่คือโซนทุเรียนหลังบ้านนะครับอย่า ว่ามันเป็นโซนทุเรียนหลังบ้านนะครับอนาคต อาจจะสวยกว่าโซนอื่นๆนะครับก็ได้นะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็คือต้นที่ผมลงในคลิปนะครับ ต้นนี้จะติดโยงๆหน่อย เพราะว่าค่อนข้างจะสูงนะต้นนี้ผมมองว่ากิ่งก้านแล้วสูงเพราะว่าฝั่งนู้นมันมีต้นสักนะครับเป็นต้นสักปลูกไว้เดี๋ยวคงจะต้องตัดออก ไอ้ฝั่งที่ตะวันตกเนี่ยก็เป็นโอ่งน้ำแล้วก็มีต้นกระท้อน นะครับต้นกระท้อนนะเดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดูคลิป แปลงหน้าบ้านไอ้ตรงที่แบบ มีต้นเล็กต้นใหญ่นะฮะให้ที่แบบสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับแล้วก็มีต้นโทรมๆที่ผมเอามาปลูกนะครับโอ้มันมีหลายมิติเลยใช้คำว่ามีหลายมิตินะครับ ทุเรียนผมมันจะไม่ค่อยสวยฮะเพราะว่า ถามว่าไม่ค่อยสวยเสมอกันเพราะผมมันเหมือนช่างซ่อมรถ นะครับอะไรตรงไหนที่แบบ ต้องทำแบบนี้มันจะได้แบบนี้ทำแบบนี้มันจะได้แบบนี้นะช่างซ่อมรถช่างตกแต่งอะไรมาเนี่ยเรา ชอบนะครับผมชอบที่จะแบบเรียนรู้ มิติใหม่ๆต้นโทรมๆที่เขาทิ้งแล้วผมก็เอามาปลูกนะ ลองศึกษาดูว่าปลูกแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ นะฮะต้นสวยๆปลูกแบบไม่ยกโคกจะเป็นยังไง ต้นปลูกแบบลึกจะเป็นยังไงปลูกในดินที่เป็นหลุม แอ่งน้ำขังนะพวกเนี้ยจะเป็นยังไง โอ้ได้เห็นมิติเยอะแยะเลย นะครับได้เห็นหลายหลายเรื่องหลายราวเลย นะครับแต่ต้นนี้ก็โอเคต้นแข็งแรงนะครับ นี่นะแข็งแรง ต้นนี้ติดอยู่เรื่องหนึ่งเค็มนะครับผมบอกว่าเค็มนะ เค็มเพราะว่าใส่ปุ๋ยไปเยอะหน่อยนะครับทั้งหลายอย่างเลย นะครับทดลองเนี่ยจะติดอาการเค็มแบบเนี้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้หายแล้วครับเนี่ย นะครับเป็นแบบเนี้ยแบบนี้ ไม่ใช่เชื้อรานะครับไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวก็หายนะครับ ยาเชื้อราเนี่ยผมไม่ได้ฉีดพ่นมา น่าจะเกือบเป็นปีแล้วมั้ง ทั้งสวนผมนะครับ ผมไม่ได้ใช้ยาเชื้อราเลย นะครับเพราะผมมองว่า เชื้อราเกิดขึ้นมาจากหนึ่งความเค็มของต้นทุเรียน นะครับหนึ่งความเค็ม จากที่ปุ๋ยที่ได้ไปสอง ความชื้นนะครับชื้นสูงมากรากมันเน่ามันไม่ดีมันเปื่อยเชื้อรามันก็ โจมตี นะครับแล้วก็เกิดจากยา ที่มีความร้อนสูงนะครับก็ทำให้ทุเรียนเสียหายได้อย่างเงี้ยจนเนี้ย ผมมองว่ามันเกิดจากเนี่ยนะใบหงิกงอเนี่ย มีบ้างเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยปล่อยผ่านไป คนปลูกทุเรียนนะครับเนี่ยใบหงิกงอแบบเนี้ยเดี๋ยวเด็ดมาให้ดู เนี่ยอ้าวร่วงไปแล้ว นี่นะครับมันแบบเนี้ยเล็กน้อยปล่อยผ่าน มันต้นหนึ่งมันมีอยู่ใบสองใบนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับก็ อาจจะเป็นด้วยแมลง ดูดในช่วงใบอ่อน หรือเปล่าก็ไม่ทราบหรือเกิดจากสภาวะที่ตอนที่ผมใส่ปุ๋ยแล้วมันเค็ม นะครับยอดอ่อนออกมาแล้วมันหยิกมันก็เป็นไปได้ทั้งสองมิติ นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับที่การปลูกทุเรียนนะครับ ทุเรียนเรียนไม่จบก็จริงนะฮะแต่ถ้าใครที่สามารถ เรียนรู้ได้มากกว่านะครับเรียนสูงกว่าเรียนรู้ได้มากกว่าอาจจะไม่จบหลักสูตรแต่สามารถเรียนรู้ได้มากกว่าศึกษาได้มากกว่า นะครับ บางท่านเนี่ยเฝ้ามาดูผม แต่ไม่สามารถทำคลิปต่างๆลงใน YouTube ได้เนี่ยเก่งกว่าผมก็ได้นะครับไม่แน่นอนเสมอไปนะครับนะทุกคนจะมีมุม ทุเรียนปลูกยังไงก็ได้นะครับให้น้ำยังไงก็ได้ให้มันประสบความสำเร็จ อะไรที่ท่านทำอยู่แล้วมันดีนะครับมันดีแล้วมันโตทุเรียนมันงาม ก็ทำต่อไปครับไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับไม่มีอะไรผิดพลาด นะครับไม่มีอะไรนะฮะทำดีแล้วทำต่อไปนะครับถ้ามีโอกาสก็แบ่งปันเพื่อนเกษตรกร ที่อยากจะปลูกนะครับพยายามเชิญชวนล่าสุดเนี่ยแถว ตอนนี้ทุเรียนซื้อขายกันอยู่ที่ไซส์ที่สวยอยู่ที่ประมาณ โลละ100กว่าบาทนะครับใช้คำว่า100กว่าบาทนะฮะถ้าคนที่ปลูกเยอะๆอยู่ในสวน ก็ตันหนึ่งก็แสนกว่า ถามว่าพืชอะไรขาย มันจะได้ขายตันละแสนไม่มีครับหายากไม่มีเลยนะชั่วโมงนี้นะไม่มีนะครับ มันสำปะหลังก็ตันละประมาณ 2,000 2,500 อ่ะอ้อยตันละพัน ข้าวเปลือก ถ้าเป็นข้าวนาปลังก็อยู่ประมาณ 6,500 7,000 มะลินาปีก็อยู่ประมาณตันละ 15,000 สูงสุดเลย 15,000 เท่าที่เคยมีมานะครับ แต่ทุเรียนกระโดดไปตันละแสนนะครับเอาสิ แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่ามันจะ แย่งกันตลาดมันจะแย่งกันอะไรแบบนี้ไม่ต้องกลัว นะครับถ้าคุณคิดว่าคุณปลูกทุเรียนแล้วคุณจะไปขายในตลาดนัดก็เลิกเลยครับ ลิเกเลิก คุณก็จะมองว่าโอ้ยเดี๋ยวมันก็แย่งกันเอาละไอ้พวกนี้เขาเรียกว่า อกุศลจิตคิด ไม่ค่อย ก้าวหน้า <laughs> อย่าหาว่านาสอนคิดไม่ค่อยก้าวหน้านะครับเราต้องคิดว่าทุเรียนเราเนี่ยส่งออกต่างประเทศตอนนี้ประเทศจีนต้องการมาก นะครับปลูกให้มันได้ผลผลิตเถอะปลูกนะครับเดี๋ยวถึงเวลาจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อ นะครับแต่ใครบอกว่าปลูกแล้วไม่มี กลัวขายผลผลิตไม่ได้นะติดต่อมาที่ผมเลยผมทำสัญญาแล้วผมรับซื้อตันละแสนนะวันนี้แหละครับถ้ามีผลผลิตผมรับซื้อตันละแสนเอา นะครับถ้าขายได้แพงกว่านี้ก็ขายไปแต่ถ้าทำสัญญากับผมเบื้องต้นเนี่ยผมให้ตันละแสนนะผู้ส่วนต่างที่เหลือเนี่ยขอกำไรหน่อยอย่าว่ากันนะครับขอกำไรหน่อย <laughs> ย้อนกลับมา เล่าสู่กันฟังก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับตอนนี้ผู้ติดตามประมาณ 5-6 พันคนละ นะครับถ้าตรงไหนที่มันมีประโยชน์ก็นำไปปรับใช้นะครับอันไหนที่มันผิดพลาด ก็ เสนอความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ พูดในแนวลักษณะแลกเปลี่ยนกันตรงไหนที่มันไม่ดีที่มันไม่ใช่ ซึ่งผมอาจจะวิเคราะห์ผิดพลาดไปอะไรประมาณนี้ ก็ ทักทายคอมเมนต์กันเข้ามานะครับนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับแบ่งปันกันนะครับเราคนไทยด้วยกัน อันนี้เอาตัวนี้สวยมาก นะครับอยากช่วยนะครับผมอยากสิ่งที่ผมทำ นะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับเวลาปลูกทุเรียนประสบความสำเร็จกันทุกคนนะครับ นะอันนี้เห็นไหมครับ อะไรดีๆ ก็เอามาใส่กันทุเรียนคือการลงทุนนะครับลงทุนด้วยความรู้ ลงทุนด้วยเรื่องของปุ๋ยยาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับอันนี้สำคัญ นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ